Hi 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 สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้ว slotted คนดีคนเดิม <laughs> เขาพูดดูโบราณจังวะ ดูแบบดูแก่จังวะ ก็ค่ะ วันนี้เราก็จะมาในรายการเล่าหนังนั่นเองค่ะทุกคน เออ เราก็ลองเปลี่ยนมาใน iPad ดู เพราะว่าโทรศัพท์เรามันเป็นอะไรก็ไม่รู้เว้ย คือแบบเราอัดแล้วมันแบบชอบหยุดไปเองอะตั้งแต่แบบคลิปที่แล้วแล้ว แล้วเราก็แบบต้องปิดเปิดเครื่องใหม่ทุกครั้งที่เราอัดพอดแคสต์ เราก็แบบรำคาญและเราก็เลยโอเค ไหนๆก็ตัดใน iPad แล้วก็เอออัดใน iPad ไปเลยละกันอะไรอย่างงี้ ก็นะคะ เข้าสู่เรื่องของเรากันดีกว่า ก็ถ้าทุกคนเห็นปกทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคือเรื่องอะไรที่เราจะมาพูดวันนี้ ก็คือเราอะดูหนังเรื่องนี้เมื่อวานเว้ย เมื่อวานเราดูไปสามเรื่องเลย เพราะว่าแบบว่าง คือช่วงนี้มันปิดปิดหลังสอบปลายภาคอะไรเงี้ย ก็แบบหยุดสี่วัน ซึ่งเราก็เออได้มีเวลานั่งดูหนังอะไรเงี้ย ก็แบบเออมีความสุขมาก เมื่อวานก็ดูแบบแฮร์รี่พอตเตอร์ ดูแฟนเฟนโซน แล้วก็ดูแฟนแฟนเดย์ โอ้ยชัดเลยชื่อแฟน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  เออ ก็หนังที่เราจะพูดวันนี้นะคะ ก็คือแฟนเดย์นั่นเอง เย้ เออ ก็จริงๆอ่ะ เราอ่ะ คิดไว้อยู่แล้วว่าเราจะทำเรื่องนี้ เพราะว่าเราไปเปิดเจอเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องนี้นั่นก็คือเพลงฝันลำเอียงนั่นเองนะคะ ก็คือเราชอบเพลงนี้มาก คือถ้าใครฟังพอดแคสต์ช่องเราตั้งแต่แบบช่วงแรกๆอ่ะ คลิปแรกๆอ่ะ คือเราทำเรื่องพี่แจ้ดนุพลด้วยเว้ย เพราะว่าเราชอบเขามาก เออ แล้วเราก็แบบอยู่ๆก็กลับมาฟังไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร อาจจะเป็นเพราะแบบว่ารู้สึกอ่านหนังสือแล้วไม่เครียด <laughs> ก็แบบเปิด YouTube หาเพลงฟังอะไรเงี้ย แล้วเพลงฝันลำเอียงมันก็สุ่มมาพอดี ก็เลยแบบโอเค ฟัง แล้วแบบอยู่ๆอะไรก็ไม่รู้ดลใจ ให้เราดู เอ็ม วี เว้ย พอเราดู เอ็ม วี แล้วเราก็ร้องไห้หนักมาก แบบร้องไห้ทำไมวะ คือเราอาจจะแบบกดดันเรื่องสอบด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจอะตอนนั้นอะแต่ก็แบบเออเราก็ดูแล้วเราก็ร้องไห้แล้วเราก็คิดว่าเออว่ะ เราไม่ได้ดูแฟนเดย์นานแล้วอะไรเงี้ย คือเราอะจำได้ว่าเราเคยดูเว้ย แต่พอเรามาดูรอบเนี้ย เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่เคยดูอะ คือเหมือนตอนนั้นเราจำอะไรไม่ได้เลยอะแบบ อะไรวะ อันนี้เคยเกิดขึ้นด้วยหรออะไรเงี้ย คือจำได้แค่คร่าวๆว่า อ๋อพล็อตเรื่องประมาณไหนเฉยๆอะ ค่ะ แล้วก็ได้เขียนสคริปต์เอาไว้ เย้ทุกคน คลิปนี้มีสคริปต์ค่ะ โอ้ my god <laughs> ปกติอะถ้าเราทำแบบ ถ้าเป็นคลิปรายการ Talk to myself อะไรเงี้ย พูดกับตัวเองอะเราจะไม่ค่อยมีสคริปต์ เราจะพูดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นแบบเล่าหนังเล่าหนังสือเงี้ยต้องมีสคริปต์ เพราะว่าคือมันต้องแบบมี research นิดนึงอะจริงๆ เพราะว่าเราเราเราจะมาเล่าเราก็ต้องมีข้อมูลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็โอเค ต้องมีสคริปต์นิดนึง ค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะ แฟนเดย์ แฟนกันแค่วันเดียว โปสหนังก็จะแบบ มีความแบบว่าหิมะ มีความเต๋อมิวที่เป็นนักแสดงนำอะไรเงี้ย แล้วก็แบบใช้สีส้มนะ ส่วนใหญ่เป็นสีส้ม เออ ก็สวยดีอะ เออ โป๊สวยเลยอะ เห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเป็น เป็นเรื่องที่น่าดูอะไรเงี้ย ค่ะ เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ตามสเต็ปนะคะ ก็คือก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมที่มีความเข้าสังคมไม่เก่ง มนุษยสัมพันธ์แย่มาก แต่ว่าดันไปหลงรักผู้หญิงที่แบบน่ารัก perfect อะไรเงี้ยในบริษัท ซึ่งแบบว่า นางเอกก็เหมือนคบกับแบบหัวหน้าอยู่อะไรเงี้ย พระเอกก็จะมีความทำให้ทำนู่นทำนี่ให้นางเอก แต่คือก็ไม่ไม่แสดงตัวว่าตัวเองเป็นคนทำอะไรเงี้ย ซึ่งก็เรื่องราวมันเกิดขึ้นตรงที่ทางบริษัทเนี่ยจะพาพนักงานไปเที่ยวที่ฮอกไกโด เออ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า นางเอกเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าอกหักอะนิดนึง มีความผิดหวังในเรื่องความรักนะคะ คือตัวบอสเขาค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนสักทีอะไรอย่างนี้ เออ ก็นางเอกก็เลยเล่นสกีลงมา ไม่ใช่เล่นสกีดิ คือเหมือนประมาณว่าแบบอยาก อยาก อยากทำให้ตัวเองเจ็บตัว แบบอยากที่จะลาโลก อยากตายอะไรงี้มั้ง <laughs> คือเราก็ไม่แน่ใจจุดประสงค์เขานะ เพราะเขาก็ไม่ได้พูดไว้ แต่แบบว่าเหมือนฟีลมันว่าแบบนางเอก นางเอกเหมือนประชดชีวิต ประชดรัก อะไรฟีลนั้น เออ ทีนี้ก็หล่นลงมาจากเทือกเขาของฮอกไกโด ก็คือเล่นสกีแล้วแบบหัวกระแทกอะไรเงี้ย จนน่าจะมี หลายชั่วโมงอยู่ที่แบบว่านางเอกนอนอยู่ในท่ามกลางพายุหิมะอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบหาตัวขึ้นมาได้ ปรากฏว่าทุกคนปรากฏว่านางเอกนะคะ ความจำเสื่อม เออ ก็ เราก็มาเข้าในบทต่อไปนะคะ คือโรคที่นางเอกเป็นน่ะมันเรียกว่าโรค ที จี เอ ใช่มันคือโรค ที จี เอ ก็คือเป็นโรคที่ความจำเสื่อมแค่วันเดียวก็คือวันนั้น วันเดียวนางเอกจะจำความทรงจำระยะสั้นไม่ได้เลยแบบจำไม่ได้ว่าแบบฉันมาอยู่นี่ได้ยังไงแต่ว่าความจำระยะยาวอ่ะยังอยู่ก็คือนางเอกอาจจะจำสี่ปีที่แล้วได้แต่จะจำเมื่อวานไม่ได้ในวันนั้น แต่พอวันรุ่งขึ้นอ่ะนางเอกจะจำเรื่องราวของวันนั้นไม่ได้เออทุกคนน่าจะเข้าใจคอนเซปต์มันอยู่เนาะ ก็ พระเอกก็เลยแบบ ถือโอกาสนี้ บอกนางเอกว่า แบบฉันเป็นแฟนเธออะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบตอนแรกนางเอกก็ไม่เชื่อเว้ยเพราะแบบ นางเอกก็ประมาณว่าพระเอกไม่ใช่สเปคอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ฉันไม่น่ามีแฟนแบบนี้นะเธอไม่ใช่สเปคฉันเลย feel นั้น นางเอกก็เลยโทรถามแม่พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพระเอกมันดันแบบโกหกตรงอะโกหกเก่งอะ <laughs> ดันพูดความจริงพอดีกับเรื่องที่นางเอกถามแม่แล้วแม่ตอบอะไรเงี้ยนางเอกก็เลยแบบเออเชื่อแล้วอะไรอย่างงี้ ซึ่งแบบเขาก็ได้ใช้เวลาหนึ่งวันร่วมกันทุกคน ก็เศร้าๆนิดนึง แต่แบบฉากที่ประทับใจในในความรู้สึกเราเลยอะคือฉากจบเว้ยเราชอบตอนจบแบบนี้มากเรารู้สึกว่าแบบ ไม่ได้คิดต่อดีอะไม่ได้คิดต่อเองว่าเออสรุปแล้วเขายังไงกันแน่สรุปแล้วนางเอกจำได้หรือไม่ได้ สรุปแล้ว พวกเขา จะมีโอกาสได้แบบรักกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือแบบเราชอบคอนเซปต์ของเรื่องนี้อะเรารู้สึกว่าการที่เขาเอาแบบ เรื่อง โรคความจำเสื่อมมาทำเป็นหนังอะไรเงี้ยมันก็เจ๋งดีหรือแบบ เอาระฆังอะระฆังที่ฮอกไกโดอะเขาบอกว่าแบบ ถ้าสั่นระฆังอะจะขอพรได้เรื่องความรักได้เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกก็ได้ไปสั่นระฆังเว้ยแล้วว่าถัดมาพอนางเอกความจำเสื่อมพระเอกก็เลยแบบคิดว่าแบบเฮ้ยหรือมันจะเป็นพรของระฆังอันนั้นอะไรอย่างงี้ นางก็ เลยได้โกหกนางเอกไปเพราะแบบเชื่อในระฆังด้วยส่วนหนึ่ง เออแล้วแบบนางเอกก็ ตกหลุมรักพระเอกนะคะคือพระเอกอะ รักนางเอกมากทุกคนคือแบบรักมาก จำได้ทุกอย่างว่านางเอกชอบอะไรนางเอกไม่ชอบอะไร จำได้ว่านางเอกมีอันนี้เท่าไหร่นางเอกมีอะไรบ้าง นางเอกต้องการอะไรนางเอกชอบเทศกาลเทศกาลหิมะ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากอ่ะแบบ คือเรารู้สึกได้เลยว่าพระเอกรักนางเอกจริงๆ แล้ว นางเอกก็ได้เจอกับแบบรักแท้ในวันนั้น วันนั้นวันเดียว เป็นวันเดียวที่ นางเอกจำอะไรไม่ได้เลย <gasps> เศร้ามาก เรารู้สึกว่า จังหวะเวลาแม่งโคตรสำคัญอะทุกคนคือ ทำไมนางเอกต้องมาเจอรักแท้ในวันนั้นด้วยวะวันที่นางเอกจะจำไม่ได้อะ คือเก็ตป่ะว่า ในความเป็นจริงอะ นางเอกก็คงไม่เข้ามาพูดคุยกับพระเอกอยู่แล้วเด่นชัยเพราะแบบ พระเอกก็มีความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ <laughs> ไม่น่าคุยด้วยพูดจาแบบ ขวานผ่าซากพูดจา มะนาวไม่มีน้ำพูดจาหมาไม่แดกอะไรเงี้ย <laughs> คือเป็นคนพูดตรงเกินไปจนแบบ ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่อะไรเงี้ยพระเอกเป็นอย่างนั้น แต่กับนางเอกอะไม่เป็นคือรักไงอืม นั่นแหละทุกคนก็ ไปถึงเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่า <laughs> ผู้กำกับเรื่องนี้นะคะคือ พี่โต้งบรรจงแต่เราจะแปะชื่อไว้ให้เราก็จำนามสกุลเขาไม่ได้ เขาเป็นคนที่กำกับเรื่องพี่มากพระโขนงเออ กำกับห้าแพร่ง กำกับเอิ่มร่างทรงด้วยเออส่วนใหญ่เขากำกับหนังผีเนาะ เออเขาเขาดูกำเขาดูถนัดกำกับหนังผีแต่คือที่เราไปฟังสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าเขาอะ ชอบดูหนังโรแมนติกมาก แล้วเขาบอกว่าแบบเขาอยากทำหนังโรแมนติกบ้างอะไรประมาณนั้นอะทุกคน ซึ่งแฟนเดย์นะคะก็เป็นเรื่องแรกของ จี ดี เอช เออก็เกริ่นก่อนว่า เมื่อก่อนมันเป็น จี ที เอช ใช่ไหมแต่แบบ เหมือนประมาณว่ามันมีเรื่องภายใน คือนักธุรกิจใน จี ที เอช กับผู้กำกับใน จี ที เอช จะมีความเห็นไม่ตรงกันอะไรประมาณนั้นก็เลยเหมือนแบบ แยกค่ายออกมาผู้กำกับก็เลยมาทำค่ายเองนะคะซึ่งค่ายที่ผู้กำกับออกมาทำก็คือค่าย จี ดี เอช นี่แหละ ซึ่งแฟนเดย์ก็เป็นหนังเรื่องแรก ของค่าย จี ดี เอช เมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานั่นเองปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ประมาณ แปดปีหรอโหเยอะนะเนี่ย เยอะมากอะสองพันสิบหก สองพัน เออนานแล้วเนาะแปดปีแล้วเนาะคือเราก็ไม่แน่ใจแต่เราคือเรารู้สึกว่า จี ดี เอช มันคือเพิ่งสร้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือมันสร้างนานแล้ว <laughs> เออ นั่นแหละจริงๆแล้วเราก็อายุมากแล้วแหละ <laughs> คือคือเราแบบ เหมือน เหมือนคิดว่าทุกอย่างมันเพิ่งเกิดขึ้นไปหมดเลยอะทุกคนก็พี่ผู้กำกับก็ทำการบ้านหนักมากก็คือพอเขาทำพี่มากเสร็จเขาบอกว่าเขาก็แบบเตรียมทำเรื่องนี้เลย เพราะว่าเออคือคุณโต้งบรรจงอะเขาก็แบบ มี passion อะเนาะเขาก็ อยากทำเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตรียมประมาณ สองสาม ปีอะเออ กว่าจะมาเป็นหนังเรื่องแฟนเดย์นั่นเองนะคะ ก็ คุณฉันทวิทย์คุณเต๋อฉันทวิทย์เป็นผู้ร่วมเขียนบทด้วยนะในหนังเรื่องนี้ แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ นนตรานนตรีสักอย่างหนึ่งแต่เราขึ้นชื่อให้นะคะทุกคน แล้วก็ นักแสดงอย่างที่รู้กันว่าหนังเรื่องนี้ นักแสดงหลักๆอ่ะก็มีสองคนคือเต๋อกับมิวใช่ไหม ซึ่ง ถ้าทุกคนดูหนังมาแล้วอ่ะทุกคนก็จะรู้ว่า เต๋อคือแบบต้องเปลี่ยนโฉมตัวเองหนักมากก็คือ ผมก็คือต้องเป็นแบบหยิกๆแบบหน้าก็จะต้องแบบดูอ้วนๆหน่อยอะไรเงี้ยน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นมาแปดโลเต๋อเพิ่มน้ำหนักตัวเองแปดโล แล้วก็ฟันก็คือต้องทำให้มันดูเก๋ๆคือ character พระเอกคือเป็นคนที่แบบหน้าตาแย่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องทำแปลงโฉมให้ตัวเองดูแบบ ดูแย่ที่สุดดูขี้เหร่ที่สุดทำให้คนจำเต๋อในเวอร์ชั่นปกติไม่ได้เลยเออ ส่วนมิวเนี่ยมิวนิษฐานะคะเออเสียงมิวเขาเป็น นักแสดงละครช่องสามใช่ไหมตอนแรกอะแล้วแบบคือเขาเอามาแสดงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก แล้วเหมือนประมาณว่าผู้กำกับหรืออะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างกังวลว่าแบบ มิวจะเล่นหนังได้ไหมเพราะว่าสเกลเล่นละครกับสเกลเล่นหนังอะมันไม่เหมือนกันทุกคนคือเล่นละครมันต้องเล่นใหญ่กว่าแต่เล่นหนังอะมันเล่นน้อยเออเล่นละครเวทีก็จะอีกสเกลนึงก็คือการแสดงมันก็แบบมีสเกลของมันอะไรเงี้ย ซึ่งมิวอะเล่นหนังได้โดยไม่มีปัญหาเลย แต่เราขอนอกเรื่องนิดนึงว่าเราอะเคยเจอมิวนิษฐา เออเราเคยไปเป็น extra ของกองละครเรื่องหนึ่งที่มิวเป็นนางเอก แล้วเราก็ได้เห็นการแสดงของมิวนะว่าแบบเขาเล่นละครอะคือใหญ่จริงทุกคนเขาเล่นใหญ่มากเล่นใหญ่จริงๆอะคือเล่นใหญ่แต่คือเวลามันออกมาจากจออะมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นละครอะ จอมันเล็กมันไม่ได้เหมือนหนังที่แบบฉายในโรงภาพยนตร์แล้วแบบเราจะเห็นทุกๆอิริยาบถของนักแสดงนึกออกไหมพอเราเห็นว่าแบบมิวเล่นใหญ่ขนาดนี้แปลว่าแบบมิวคงลดสเกลตัวเอง ลงมาพอสมควรอะไรเงี้ย ก็ เรารู้สึกว่ามิวเข้ากับบทนุ้ยมาก เรารู้สึกว่าบทนุ้ยเป็นบทที่ น่ารัก น่ารักสดใสแต่ก็มีความ emotional ใน ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือ ตัวผู้กำกับเองเขาก็บอกว่าแบบชอบมิวนิษฐาที่มิวมีความ ตาเศร้าอะทุกคนมิวตาเศร้าอะไรเงี้ยมีความ emotional ในตาเหมือนยิ้มแต่ก็ยังเศร้าอยู่เหมือนมีสองอารมณ์ในคนเดียวอะไรประมาณนั้นอะซึ่งเราก็เห็นด้วยนะเราว่ามิวก็ตาเศร้าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบด้วยรูปลักษณ์ลักษณะของมิวนิษฐากับนุ้ยอะ นุ้ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มากๆอะแล้วพอมิวมาเล่นอะมันยิ่งแบบ ยิ่งมีเสน่ห์เข้าไปอีกอะเออมันแบบน่ารักไปหมดเลยอะทุกคน แล้วแบบชอบมิวนิษฐาเลยอะดูเรื่องนี้จบอะเขาน่ารักมากพูดถึงเรื่อง character กันบ้างเด่นชัยพระเอกชื่อเด่นชัยใช่ไหม นางเอกชื่อนุ้ยเออ ตัวตัวพระเอกอะก็คือ เต๋อเล่นดีมาก แบบ พี่โต้งถึงกับพูดว่า ถ้าไม่ใช่เต๋อก็ไม่รู้แล้วว่าจะเป็นใครที่จะมาเล่นบทนี้ได้ รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะทุกคนเพราะว่ามันมีความจิตวิทยาด้วยด้วยความที่ พระเอกอะต้องเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมากๆใช่ไหมวิธีการพูดอะไรเงี้ยเขาจะไม่เหมือนกับคนอื่นคือเขาต้องเหมือนแบบตาลอกแรกตลอดเวลา <laughs> คือไม่สบตาคนเพราะไม่มั่นใจในตัวเองแล้วแบบต้องจับแว่นวิธีการจับแว่นนั้นก็ไม่ใช่วิธีที่แบบอยู่ๆเราจะไปจับแว่นแต่เราต้องมี inner ของแบบทำไมเราถึงจับแว่นเพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ววิธีพูดติดขัดๆที่แบบ เออจริงๆเครื่องเครื่องเครื่องปิ๊ปปิ๊ปปิ๊นมันไม่ไม่ได้เสียหรอกครับ <laughs> ซึ่งเต๋อทำได้แบบธรรมชาติมากคือเหมาะกับบทเด่นชัยสุดๆเขาเล่นดีจริงๆทุกคน แล้วแบบมิวกับเต๋อคือได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมหลายรางวัลมากเราคิดว่าเขาก็สมควรได้รับรางวัลนี้นะเออ คือส่วนใหญ่ที่ได้รางวัลอะจะเป็นรางวัล หนังยอดนิยมเออเหมือนเหมือนเรื่องนี้จะได้หนังยอดนิยมแล้วก็ได้รางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมชายหญิงอะค่อนข้างเยอะโอเค จบไปกับเรื่องนักแสดง เรื่องถัดไป เรื่องเพลงประกอบ ของเรื่องนี้ก็คือเพลงประกอบเรื่องนี้มีสองเพลง เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ตัวฉันคนนี้ใฝ่หามานาน เออเราชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะเพราะมากเลยอ่ะ แล้วก็เพลงฝันลำเอียง <gasps> คือแบบ เออเราชอบเพลงคือเราชอบพี่แจ้อยู่แล้วใช่ปะแล้วแบบว่าเราก็มาฟังเรื่องมาฟังเพลงนี้แล้วก็ไปดูเรื่องนี้โหแบบร้องไห้จะเป็นจะตายเราไม่ได้ร้องแบบร้องแบบน้ำตาไหลนะเราร้องแบบสะอื้นอะ <laughs> คือเราแบบเออมันเศร้ามากทุกคนคือเราแค่คิดว่า ทำไมเขาถึงได้เจอรักแท้ในวันนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ทำไมถึงเป็นได้แค่วันเดียววะทำไมพระเอกถึงแค่วันเดียวก็เอาวะมันมีประโยชน์อะไรแบบความรักมันแบบเออ เออนั่นแหละทุกคนพูดถึงเรื่องเพลงให้จบก่อนละกันแล้วเราค่อยไปพูดความรู้สึกตอนหลังตอนท้าย ฝันลำเอียง เป็นฉากแบบว่า ตอนพระเอกกับนางเอกไปเทศกาลหิมะด้วยกันที่ซัปโปโรแล้วก็มีเพลง อยากข่มตานอนทั้งคืนและฝันถึงกันเนี่ย แล้วพี่แจ้ก็ได้มาให้สัมภาษณ์นะคะทุกคนว่าแบบว่าตอนดูหนังเนี่ย ไม่ได้ยินเสียงเพลงตัวเองเลยอาจจะชินแล้ว <laughs> แบบว่าจำไม่ได้เป็นเพลงตัวเองหรืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเขาบอกว่าแบบ เขารู้สึกว่าแบบ mood and tone ภาพอะไรเงี้ยสวยมากๆเออแล้วเขาก็อินไปกับหนังอะไรอย่างเงี้ยลืมฟังเพลงเลย เขาบอกว่าหนังดีมาก feel นี้เออนั่นแหละ ส่วนชาติสุชาติเนี่ยเราไม่ได้เราไม่เห็นเออแต่แบบ เราคิดว่า เหมือนเพลงนี้มันไม่ใช่ต้นฉบับของชาติสุชาตินะเหมือนเขาเอามาแบบรีเมคอีกทีหนึ่งซึ่งเราว่าชาติก็ร้องร้องได้เพราะอ่ะคือเสียงเขามีความกินใจอยู่แล้วเขาเป็น The Voice ทุกคนเราเราติดตามเขาตั้งแต่ The Voice แล้วเขาอยู่ทีมสแตมเออ <laughs> ลงลึกเข้าไปอีกนะคะ นั่นแหละนั่นแหละเรารวมก็คือ เราค่อนข้างชอบพล็อตเรื่องนี้มากเพราะว่าเรา เราอินอะ คือเราอะเราพูดความรู้สึกได้แล้วเพราะว่ามันจบเรื่องที่เราจะพูดแล้วทุกคน ก็ความรู้สึกของเราอะ คือเราอะชอบหนังเรื่องนี้เพราะมันเหมือน fic เรื่องนึงที่เราชอบเว้ยคือเราอะชอบ fic เรื่องนี้มากซึ่ง fic เรื่องนี้ก็มีเพลงฝันลำเอียงเป็นบรรยากาศเรื่องด้วยเหมือนกันแล้วเราก็ชอบเพลงฝันลำเอียงจาก fic เรื่องนี้เลยเป็นนิยายเรื่องนี้เออ คือเนี่ยเรื่องนี้มันจะประมาณว่าแบบ นางเอกอะ รู้อยู่แล้วว่าพระเอกอะมีแฟนแต่ก็ยังรักพระเอกต่อไป คือยังไม่ยอมแพ้ที่จะรักพระเอกทั้งที่รู้ว่าสุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้คือสุดท้ายก็รู้อยู่แล้วว่าแบบพระเอกจะเลือกแฟนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เชี่ยทำไมเขาถึง บูชาความรักขนาดนี้วะคือเขาขอแค่แบบเก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้เก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ไว้ในความทรงจำก็พออะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันคล้ายๆกับพระเอกที่วันเดียวก็ขอแค่เก็บความทรงจำวันนั้นไว้ก็พอแล้วเราก็รู้สึก เศร้าใจมาก เออ คือทุกคนนึกออกปะแบบ เราเข้าใจพระเอกนะเพราะว่าแบบถ้าเป็นเราอะเราก็คงทำเหมือนพระเอกเว้ย คือเรารู้สึกว่าความรักแบบ แบบเวอร์ชันเนี้ยมัน มันกินใจมากอะคือเราอะชอบ คือเราถูกจริตกับ หนังเศร้าแบบนี้อะ เออ เราชอบความเศร้าที่แบบไม่เศร้าตรงไปตรงมาขนาดนั้นอะ คือเวลาเราอ่านอ่านนิยายหรืออะไรเงี้ยเราแบบ ได้รู้ว่าเออพระเอกตายพ่อตายแม่ตายลูกตายนางเอกตายอะไรอย่างเงี้ย คือเราอ่ะก็จะเศร้ามากเว้ยแต่แบบมันไม่ใช่ความเศร้าที่เราชอบอ่ะ คือเราชอบความเศร้าแบบ เศร้าอ้อมๆอะเศร้าแบบที่ เออคือถ้าดูเผินๆมันจะไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่แบบถ้าลงลึกในความรู้สึกของของตัวหลักอะไรเงี้ยตัวละครหลักอะก็จะรู้ว่า ความรู้สึกนี้มันเศร้ามากเลยอะไรเงี้ย พูดถึงหนังบ้าง เรารู้สึกว่า อย่างหนึ่งอะที่ขัดใจเรานิดนึงคือเราอะมาดูเพราะคอนเซปต์ แฟนเดย์ใช่ไหม ก็คือ แฟนกันวันเดียวแต่คือเราอะรู้สึกว่าตัวหนังอะมันไม่ได้ represent ความเป็นวันเดียวขนาดนั้นคือเหมือน represent รักแท้มากกว่าคือสิ่งที่เรารู้สึกได้ตอนดูหนังจบอะคือแบบ ทำไมนางเอกถึงมาเจอรักแท้วันนี้วะ อะไรอย่างงี้เฉยๆอะแต่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ การที่พระเอก ทำแบบเนี้ย คือรักนางเอกมากเลยเนาะ หรือแบบว่าการที่พระเอก เป็นแฟนกับนางเอกวันนึงอะ มันคงเศร้าใจ แบบเศร้าใจชิบหายเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่โฟกัสตรงนั้นเองหรือเปล่าวะ คือเราไม่แน่ใจแต่อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะแบบความคิดเห็นส่วนตัว เศร้าที่นางเอกไม่ได้รู้ว่า วันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นวันที่นางเอกมีความสุขมากแต่นางเอกก็จำอะไรไม่ได้เลย แล้วเราก็มัวเศร้าว่าแบบทำไมวะ ทำไมนางเอกถึงจำเรื่องวันนั้นไม่ได้วะ ถึงพระเอกบอกนางเอกจะจำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ในความเป็นจริงถ้าพระเอกเข้าหานางเอกแบบถูกวิธีจริงๆอะ เขาจะสมหวังกันไหมวะ นึกออกไหมแบบ ถ้าวันนั้นเขารักกันได้อะ มันแปลว่าวันอื่นเขาก็ต้องรักกันได้ดิ เออ แต่พระเอกเลือกที่จะเข้าหาผิดวิธีเองหรือเปล่า คือถ้าเห็นคือแบบพระเอกมันน่ากลัวจริงทุกคนน่ากลัวจริงๆ เออแต่ถ้าเขาเข้าหา ในเวอร์ชั่นอื่นอ่ะเขาอาจจะสมหวังก็ได้นะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขาอาจจะรักกัน เราคิดว่าหลังจากนั้นเขาอาจจะรักกันก็ได้หลังที่หนังจบอ่ะ เขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกัน แต่พระเอกก็ออกจากออกจากงานแล้วอะ ทุกคนเอาจริงเราอะอยากรู้ต่อนะแต่เราแบบ เราก็ชอบที่มันจบแบบเนี้ยเราว่าให้คิดเองมันดีแล้วเว้ย เราว่าแบบถ้ามันเฉลยว่าแบบสุดท้ายแล้วเขาจะจบกันยังไงอะไม่ ไม่ไม่คลาสสิก ไม่ไม่ลึกซึ้ง <laughs> เออก็ นั่นแหละแล้วก็ พอใจนะที่เขาจบแบบเนี้ยแล้วมันก็จะมีไอ้นี่ด้วยจบอีกเวอร์ชันหนึ่งใช่ไหมที่แบบ นางเอกลงลิฟต์มาเจอพระเอกอะไรเงี้ย แต่เราอะรู้สึกว่าแบบฉากนั้นนะมันเป็นฉากที่ทำให้ผู้คนอะคิดไปเอง เอ้ยหรือเราคิดคนเดียววะเออคือเรารู้สึกว่าดูจบแบบเวอร์ชั่นที่ปล่อยมาทีหลังอะแล้วเราคิดว่า นางเอกคงจำพระเอกไม่ได้จริงๆแต่เราก็มีความหวังว่า นางเอกจะจำได้เพราะแบบตอนที่นางเอกเปิดคลิปนั้นดูใช่ไหมนางเอกไม่ได้มีท่าทีตกใจเว้ย คือนางเอกรู้อยู่แล้วว่าคนที่พาไปอ่ะไม่ใช่พี่ท็อปแน่ๆ แต่นางเอกก็ไม่ได้ตกใจว่าแบบคนคนนั้นคือใครวะอะไรเงี้ยแต่นางเอกร้องไห้เหมือนซึ้งกับสิ่งที่เห็นมากกว่า แล้วเราคิดว่านางเอกน่าจะจำได้นะ จำความรู้สึกได้ว่าแบบ ความรู้สึกตอนนั้นความรู้สึกของเมื่อวานอะไรเงี้ยคืออะไร แค่จำไม่ได้ว่าเป็นใครนึกออกปะคือคนเราอะเวลาที่แบบ จำอะไรสักอย่างอะเราจำเป็นความรู้สึกอยู่แล้วอะเราไม่ได้จำเป็นแบบ เป็นเป็นรายละเอียดขนาดนั้นคือเราจำได้ว่าแบบตอนนั้นรู้สึกแบบนี้ เออตอนที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราทำสิ่งนี้เว้ยแต่เราไม่ได้จำว่าสิ่งรอบๆตัวเราตอนนั้นอะคือใครคืออะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งนางเอกอาจจะจำได้เหมือนเราว่าแบบ ตอนที่เขายิ้มอะ ตอนนั้นอะเขารู้สึกแบบมีความสุขมากแต่เขาจำไม่ได้ว่า คนที่อยู่กับเขาตอนนั้นนะคือคือใครอะไรเงี้ย เออซึ่ง เราคิดว่าวันนึงเขาอาจจะจำได้ก็ได้แล้วเราก็หวังให้เขาจำได้ <gasps> นั่นแหละทุกคนก็จบไปแล้วกับ เรื่องแฟนเดย์แฟนกันวันเดียว ข้อมูลไม่เยอะเท่าไหร่แต่ บ่นเยอะมากกว่า <laughs> ค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากๆที่รับฟังเราจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันที่ ให้การสนับสนุนช่องพอดแคสต์ของเรา เราดีใจมากที่ยอด subscribe เรา หนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้วเออ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะเออเราเราดีใจที่แบบมีคนมาระบาย หรือแบบมาพูดในสิ่งที่คิดในในคลิปของเราอะเออเรารู้สึกแบบเออเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเราอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไปนอนแล้วทุกคนตอนนี้ตีหนึ่งแล้วบ๊ายบายค่ะ ฝันดีเย้